ส้มระแวงแดงหลอนครับวันนี้เราเลือกส้มครับไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองนะฮะอันนี้คนที่รู้เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะอันนี้สายเรานะครับอันนี้สีส้มนะฮะก็จะเป็น Triumph 1คันนะครับที่ ผมบอกได้เลยครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าอย่างมากนะครับที่ให้โอกาสนะครับ WSW ได้แต่งรถ ที่ใช้เงินลงทุนสูงถึงขนาดนี้นะครับก็จะเป็นอะไรเด็ดๆทั้งนั้นเลยวันนี้ผมก็จะมา present เจ้าตัวคันนี้นะครับ Triumph ตัว Street Twin นะฮะที่ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะเหมือนกันน่าจะหมดไปประมาณสัก7 ถึง 8นะครับนะฮะอย่าบอกว่า 7-8 เลย 7-8 หมื่นหรือกันอย่าบอกว่า 7-8 หมื่นล้อเล่นนะครับ 7-8 แสนแต่ไม่อยากให้ลงอันนี้เยอะนะครับเพราะเจ้าของน่าจะไม่กล้าดูมากกว่านะครับไม่กล้าอันนี้มากกว่านะฮะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปยังไง เท่าไหร่กันบ้างนะครับแล้วก็มีข้อแนะนำเวลาที่เราใส่อะไรแต่ตัวเข้าไปคิดดีแล้วหรือเปล่าที่จะใส่แน่ใจไหมที่ว่าเราจะทำนะครับแต่รถเด็ดๆขนาดนี้ที่ลงอะไหล่ค่อนข้างแพงทุกตัวเลยนะครับก็อยากมานำเสนอให้ลูกค้าทุกคนได้ดูกันแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่จะซื้ออะไหล่ ใส่ Triumph ประมาณนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น Triumph นะครับรุ่นอื่นก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกันนะครับต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะผมเริ่มจากล้อก่อนเลยกัน ล้อตัวเนี้ย ก็จะเป็นล้อที่ราคาแพงที่สุดแล้วนะครับของแต่งของ Triumph นะครับก็จะเป็นชื่อล้อ Kineo นะครับผมให้ออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ work เท่าไหร่นะครับก็ไป search ดูกันหรือกันนะครับไปหาดูกันนะครับล้อ Kineo นะครับก็จะเป็นล้อที่เป็น tubeless นะครับสำหรับ Triumph นะฮะก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 135,000 บาทนะครับได้แค่ ดุม แล้วก็มีเส้นลวดมี วงล้อนะครับหน้าหลังแล้วก็มีชุดดุมสเตอร์แล้วก็เป็นสเตอร์ของเขาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่คิดถึงว่าเราจะซื้อล้อคิเนโอใส่นะครับหนึ่งล้อคิเนโอเป็นล้อแต่งที่สวยจริงนะครับดูเลยครับหมุด <coughs> อย่าให้บรรยายเลย หมุดอยู่ตรงกลาง นะฮะเส้นลวดแทงออกมามันเป็นไอเดียที่แบบโอ้โหสุดยอดนะครับแล้วเวลาสั่งเบิกนะครับไม่ได้มีขายเลยนะครับมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับต้องรออีก 3-4 เดือน 4-5 เดือนนะครับกว่าจะได้ของแต่อันนี้ก็จะเป็นชุดที่สั่งพิเศษนะครับเป็นสีส้มหมุดส้มให้เข้ากับปั๊มส้มนะฮะก็จะสั่งนานกว่าปกติอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบใส่ล้อราคาแพงๆนะฮะก็จะเป็นหนึ่งที่เป็นตัวเลือกอันนี้คือจุดตัวเลือกที่แพงที่สุดแล้วแต่ถ้าลดลงมามากกว่านี้หน่อยก็จะมียี่ห้อExcel นะฮะแต่มันก็ไม่ได้ลายนี้เป็นเหมือนล้อมีเนียมแต่งธรรมดาทั่วไปนะครับอันนั้นอยู่คู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทแต่ถ้าใครสนใจส่วนใหญ่เทพสุดต้องคิเนโอครับหน้าหลังนะครับนะฮะสามารถสั่งที่ร้านได้นะครับแล้วก็ ล้อความหน้ากว้างของล้อนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นสเปคเดิมของรถนะครับผมไม่ได้ขยายให้ใหญ่ขึ้นนะฮะก็สามารถใส่ยางเดิมๆที่ถือว่ายางแต่งที่เราใส่รถอยู่แล้วได้นะครับอันนี้ก็จะใช้ยางเป็น Pirelli นะครับ Scorpion นะครับเบอร์110ข้างหลังเป็น150นะครับต่อมานะครับคันนี้ก็จะมาใส่เป็นจานอันนี้ก็เป็นจานแต่งนะฮะ จานหน้าแต่งนะครับก็จะเป็นจานของเกลเฟอร์นะฮะราคาตกแผ่นละ 12,500 แต่คันนี้ใส่กระบอกโช้คใหญ่เป็นกระบอกโช้ค Öhlins นะครับจาก Street Twin ที่เป็นจานดิสเดี่ยวอันนี้เราใส่จานเป็นจานดิสคู่ขึ้นมาเลย อันนี้ต่อมาก็จะเป็นปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้ส่วนใหญ่เราใช้กันก็อยู่ประมาณ4 pot แต่อันนี้เรากดมาเป็นปั๊ม6 pot ใหญ่เลยนะครับอันนี้ถือว่าตัวใหญ่ที่สุดแล้วที่เคยใส่เลยนะครับตัวถ้าเป็นตัวธรรมดาปกตินะครับจะอยู่ลูกหนึ่งอยู่ประมาณ มันจะมีขาธรรมดาของ Triumph นะครับที่ตรงรุ่นสำหรับใส่กระบอกโช้คเดิมได้เลยลูกอยู่ประมาณ 22,000 กว่านะครับอยู่ประมาณ 22,000 ประมาณนั้นนะฮะจะเป็นสีดำสีอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ไม่ใช่เป็นตัวเมาส์นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเมาส์ที่เป็นน็อตเสียบจากด้านหลังเข้ามาอันนั้นจะเป็นรุ่นแบบน็อตข้างธรรมดาปกติทั่วไปนะครับส่วนตัวที่คนที่จะสั่งเมาส์เนี่ยจะอยู่ลูกประมาณ 28,000 30,000 กว่านะครับแต่ละคนที่จะใช้แต่คู่นี้ก็แพงเหมือนกันนะครับตกลูกหนึ่งประมาณ 30,000 ได้ครับซ้ายขวาก็ประมาณ 60,000 แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นปั๊ม Bontrager ที่ใหญ่ที่สุดแล้วแล้วก็ทั้งใหญ่ทั้ง6 pot ด้วยอะไรด้วยแล้วใส่ซ้ายขวาด้วยสุดจริงครับกล้าพูดเลยอ่ะฮะต่อมาก็เป็นงานพวกขานะครับพวกขาพวกเนี้ยกระบอกโช้คหน้าเราต้องไล่ก่อนผมไม่ไล่แทบจะไม่ถูกเลยเนี่ยคันนี้ กระบอกโช้คหน้าครับอันนี้เป็นกระบอกโช้ค Öhlins กระบอกโช้ค Öhlins เนี่ยที่เหมือนรถปกติทั่วไปนะครับแต่แกนพวกนี้จะโตกว่าเป็นจากโช้คของ Triumph เนี่ยมัน41 มิลอันนี้จะเป็นโตอยู่ที่43 มิลนะฮะโตอยู่ที่43 มิลก็จะเป็นโช้คเทพนะครับถ้าเบิกใหม่อยู่ประมาณ 80,000 กว่าบาทแต่ถ้าเป็นตัวที่มีกระป๋องด้านหน้าอย่างนี้ด้วยเป็นพวกของ rare item เนี่ยหาจากเมืองนอกมาแล้วแต่ค่าเงินนะครับบางทีก็เจอ 80,000 กว่าบางเป็นมือสองนะบางทีก็อาจจะเจอแสนกว่าบาทแสนหนึ่งแสนนิดๆนะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่จังหวะค่าเงินด้วยในการบิดและเสียภาษีเข้ามาด้วยนะครับเจ้ากระบอกโช้คตัวนี้เลยไม่มีราคาตายตัวที่แน่นอนถ้าเป็นมือสองนะครับแต่ถ้าเป็นของใหม่บ้านเรา 85,000 ครับแต่ไม่มีป่องตรงนี้นะครับอ่ะฮะต่อมานะครับเมื่อเราใส่กระบอกโช้คตัวนี้เข้ามาแล้วเราต้องสร้างแผงคอใหม่สร้างใหม่หมดทุกอย่างเลยชุดแผงคอบนล่างนะครับตัวนี้อยู่ชุดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 30,000 กว่านะครับอันนี้คืองานที่ค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะครับแต่เป็นงานที่ช้าก็แล้วแต่แต่ละร้านนะครับมีราคาตั้งแต่ 20,000 30,000 แล้วแต่ว่าใครจะเจอ ช่างทำคนไหนนะครับที่เรียกราคามานะครับหลังจากทำแผงคอเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำพวกแกนเพลาล้อบูทล้ออะไรทุกอย่างนะครับอันนี้คือราคารวมอยู่ในชุดเดียวกันเลยนะครับแล้วก็เป็นมีขาไม้แยกมาต่างหากนะฮะ เวลาเราใส่พวกนี้เราแปลงแผงคอแปลงแกนแปลงอะไรเรียบร้อยแล้วก็สามารถยกทั้งชุดได้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นจานดิสคู่จานดิสเดี่ยวหรือว่าอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับส่วนพวกอะแดปเตอร์พวกชุดขาพวกนี้นะครับมันก็จะมีขายเป็นงาน CNC อยู่แล้วนะครับชุดหนึ่งอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับรวมบังโคลนด้วยก็ประมาณ 6-7,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นบังโคลนแต่ง JVB นะครับเป็นทรงเดียวกับ JVB นะครับอันนึงสั่งอยู่ที่ประมาณ 1,800 นะครับแล้วก็มีตัวแก๊ปซิ่งนะครับพวกแก๊ปแต่งอะไรพวกนี้ครับราคาอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับเป็นงานคาร์บอนของแท้นะฮะต่อมาก็จะเป็นกันสะบัดครับอันนี้ก็ใส่กันสะบัดของ Öhlins นะฮะกันสะบัดนะครับอยู่ราคา 14,000 บาทนะครับชุดขาอยู่ประมาณ 2,000 นะฮะ ต่อมาอยากให้ดูพวกชุดปั๊มนะครับเวลาเราใส่ปั๊มอันนี้ก็ fitting สายใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นสายแบบ สั่ง fitting ขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัวปลดไว้ด้วยนะครับเป็นหัวค่อนข้าง ราคาสูงนิดนึงนะครับชุดหนึ่งนี่ผมไม่รู้จะพูดราคาไงเลย มันรวมๆมานะครับ 20,000 กว่าบาท 20,000 เหมือนกันนะครับแต่ละชุดนะครับ รวมๆกันนะฮะ ต่อมาผมไล่ราคาชุดบนต่อดีกว่าก็มีขาจับไฟหน้าครับตัวหนึ่งอยู่ประมาณ750ไฟหน้าอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับต่อมาเป็นชุดไม้ครับอันนี้เป็นไมค์ Moto Gadget นะครับอันนี้ก็เป็นตัว เรียกกันศัพท์ชาวบ้านเลยดีกว่าว่าครึ่งวงกลมนะครับศัพท์ทางเทคนิคผมอาจจะเรียก พูดเยอะไม่ได้ครับไม่เป็น นะฮะอันนี้ก็เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเทพที่สุดแล้วแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงที่สุดแล้วชุดหนึ่งอยู่ประมาณ 20,000 กว่าถึง 30,000 กว่านะครับถ้าใครจะใส่ไมค์ชุดนี้นะฮะเราก็ทำเบ้าไมค์ใส่เข้าไปในชุดของมันเลยนะครับอันนี้คืองานสร้างพิเศษมาสำหรับเพื่อรถคันนี้คันเดียวนะครับต่อมาก็เป็นตุ๊กตาแฮนด์ครับตุ๊กตาแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาแฮนด์ทรง BC นะครับราคาอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทถึง 6,000 นะครับ แฮนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นแฮนด์ปีกนกนะครับ ทรงของที่ร้านเรานะฮะอันนี้ทำอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับแฮนด์ตัวนี้เจาะซ่อนสายทุกอย่างเข้าไปอยู่ข้างในแฮนด์ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีการโชว์นะครับ พวกชุดสายไฟนะครับ อันนี้ก็ซ่อนมาใหม่หมด ต่อไป ปั๊มกับมือคลัตช์นะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มตัวของบีลังเกอร์เองโดยตรงนะครับ ข้างบนนี่น่าจะประมาณเบอร์สัก 19 ได้ครับ 19ถึง20 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ลูกหนึ่งอยู่ประมาณ 20,000ข้างนี้อยู่ประมาณ 20,000 กว่านะครับ ข้างนี้อยู่ประมาณ 17,000 28,000 กับ 17,000 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ แต่ปั๊มพวกนี้จะมี 2 ไซส์นะครับ มีไซส์7/8 กับไซส์ 1 นิ้ว แล้วแต่แต่ละคนเลือกใช้นะครับสำหรับ Triumph ตัวปกติทั่วไปก็สามารถใส่ได้เลยนะฮะอาจจะต้องแปลงสวิตช์แฮนด์นิดหน่อย แต่ถ้าลูกค้าเปลี่ยนสวิตช์แฮนด์ด้วยอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเหลือย่อมาเป็นสวิตช์จิ๋วนะครับ สวิตช์เราใช้ของโมโทนนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนปุ่มเอานะครับ อันนี้ต่อแบบบ้านๆเลยครับ ไม่ต้องใช้กล่อง ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ สวิตช์ของเรา คือซื้อสวิตช์ไปปุ๊บ ต่อตัดปลั๊กเสียบได้เลย มาดูเรื่องสวิตช์กันหน่อย สวิตช์นะครับ <coughs> สวิตช์ของโมโทนนะครับ อันที่ผมต่อไว้นะครับ ซ้ายกับขวาตัวเนี้ย อย่างว่ามันเหลือแค่ไม่กี่ปุ่มนะ ทุกอย่างมันก็จะหายไปนิดนึงนะครับ ปุ่มข้างนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ปุ่มข้างนี้จะเป็นไฟเลี้ยวขวานะครับ ที่จะเปิดขึ้นมา ปุ่มที่ให้เหลือไว้ก็จะเป็นแต่ ตัวนี้จะเป็น off run นะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์สตาร์ท ตอนนี้สวิตช์เราย่อมาเหลือแค่นี้ครับ อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ใช้เลย ส่วนการตั้งโหมดไมค์อะไรตัวนี้มันมีปุ่มตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ที่เล่น ระดับไมค์อยู่แล้วฮะ แล้วแต่ใครจะเลือกอะไรก็ อยู่ที่ความชอบเลย ไมค์ตัวนี้มีหลายตัวนะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนที่จะเลือกใช้นะฮะ แต่ก็ คันนี้ก็ต้องยอมรับว่า เล่นของสุดสุดที่สุดจริงๆนะฮะ ต่อมานะครับ เราก็มาดูตัว แหมยังคุยเรื่องโช้คไม่หยุดเลยอ่ะ โช้คยังแบบ ชอบโช้คมากครับ โช้ครุ่นนี้สำหรับคนที่ชอบโช้คหัวกลับนะครับ หน้ารถก็จะดูใหญ่มากกว่าเดิม แต่สำหรับคนที่ชอบโช้คตัวนี้นะครับ หน้ารถอาจจะไม่ดูกว้างมากนะครับ จะดูค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็ผมว่าตัวนี้มันสุดกว่าโช้คหัวกลับนะครับ แต่ก็แล้วแต่ละคนชอบเนอะแล้วแต่ละคนมองนะฮะครับผม ต่อมาเลยครับ ไล่ต่อนะครับ ก็จะเป็นพวกประกับคันเร่งนะครับ ถ้าเป็นพวกนิวที100ก็สามารถซื้อประกับ Street Twin ใส่ได้นะครับ ถ้าจะย่อลงมาใส่พวกชุด7/8หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนปลอกแฮนด์ราคา 900 นะครับ ตุ้มใบแฮนด์ราคา 400 กว่าบาท ต่อมาที่ถังนะครับ อันนี้ก็งานทำสีอะฮะให้เข้ากับชุด match กับชุดปั๊มชุดของทุกอย่างนะครับ ถังตัวนี้ก็ทำอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ ส่วนฝาถังนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อโมโทนนะฮะ อันนี้ราคาอยู่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ต่อมาครับก็จะเป็นชุดท่อนะครับท่อเป็นท่อซาร์ราคาอยู่ที่ 45,000 นะครับต่อมาก็จะเป็นฟินคอท่อ เห็นไหมครับใครที่จะใส่ฟินคอท่อเนี่ยผมแนะนำรถทุกคันน่าจะใส่ทุกคันนะครับเพราะว่า1เป็นค่อนข้างที่สวยและดุมากนะครับตัวนี้อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีฝาเครื่องนะครับฝาเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นฝาเครื่องของรุ่นโมโทนนะครับชุดหนึ่งตอนเนี้ย เมื่อปีที่แล้วน่าจะอยู่ประมาณ40,000 กว่านะครับแต่ตอนนี้ทะลุไป 50,000 กว่านะครับค่าเงินมันขึ้นนะครับราคาของก็แพงขึ้นก็จะมีชิ้นนี้มีชิ้นฝาสเตอร์มีชิ้นฝาเล็กนะครับแล้วก็มีด้านใหญ่ด้านนี้อีกด้านหนึ่ง ต่อมาเป็นกองแต่งนะครับของ Street Twin หรือ New T100 นะครับตัวนี้ใส่ได้ New T100 กับ Street Twin 2ตัวนะครับราคาอยู่ที่ 28,000 นะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ต่อจากกองตัวเดิมนะครับที่อยู่ด้านหน้าเนี้ยถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนใส่ได้เลยนะฮะก็จะเป็นกองแต่งตัวนี้นะครับต่อมาคันนี้ใส่อะไรเข้าไปอีกก็น่าจะเป็น โช้คหลังนะครับ โช้คหลังก็จะเป็นโช้คหลัง Öhlins ตัวนี้เป็นแบบไม่มี sub tank นะครับราคาอยู่ที่ 19,800 บาทนะฮะแล้วก็ขาไฟเลี้ยวหลังไฟเลี้ยวหลังก็เป็น Moto Gadget นะครับราคาอยู่คู่ 4,500 ขาป้ายนะครับขาป้ายทะเบียนแบบพับได้นะครับราคาอยู่ที่ 2,200 แล้วก็น็อตหัวโช้คครับน็อตหัวโช้คแต่งคู่ละ600กว่าบาทเก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับโซ่นะครับอันนี้ก็โซ่ก็เป็น EK ราคาอยู่ที่ 3,800 บาทนะครับบางโซ่แต่งนะครับของ Triumph มีทั้งตัว New T100 มีทั้ง Street Twin มีทั้ง Shacton อะไรพวกนี้ครับมีทุกครบทุกตัวนะครับหรือว่า Triumph รุ่นเก่าตัว oil cool ก็มีนะครับราคาอยู่ 3,500 ครับของยี่ห้อโมโทนนะครับอะไหล่คันนี้ค่อนข้างใส่โมโทนเยอะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีวิธีการตัดท้ายนะครับเราก็ยังตัดท้ายอยู่ step เดิมน็อตตัวหลังของสเตอร์หลังนะครับอยู่ช่วงน็อตสเตอร์หลังนะครับสามารถนั่งได้2คนสบายๆนะครับตัวนี้ส่วนตัวเบาะนะครับของที่ร้านเราอยู่ที่ราคาประมาณ 5,000 นะครับ แล้วก็ท้ายโค้งราคา 1,000 แล้วก็บังโคลนหลัง 3,500 ไฟท้ายนะครับอยู่ที่อนาล็อกอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ มาดูด้านนี้กันหน่อยดีกว่า ด้านนี้ก็จะเป็นปั๊มหลังครับปั๊มหลังของบีเลงเกอร์ นะฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ปั๊มหลังนะครับจะเป็นตัว2 pot นะครับ2 pot ใหญ่นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นสูบเดียวเป็น2 pot คู่ตรงนี้นะครับแต่ก็ มีขาจับขายสำเร็จนะครับขาจับอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีจานแต่งหลังจานแต่งหลังอยู่แผ่นหนึ่งก็ 8,000 กว่าบาทนะครับอันนี้สำหรับรถ Triumph นะครับที่จะแปลงล้อหลังนะครับแปลงดิสหลังนะครับจะไม่สามารถที่จะแปลงใส่ได้นะครับนอกจากที่รถ Street Twin ที่เป็นล้อแม็กแล้วก็ใส่ล้อคีเนโอเท่านั้นถึงจะแปลงใส่พวกปั๊มแต่งข้างหลังได้นะฮะตัวนี้สำหรับคนที่จะแปลงแนะนำอย่า ต้องเปลี่ยนล้อก่อนใส่คีเนโอหรือใส่ล้อแม็ก Street Twin ถ้าอย่างนั้นใส่ได้เลยครับอ่ะฮะ มาดูจากด้านฝาเครื่องด้านนี้เจ็บนะฮะฝาเครื่อง ดูลายคีบ ส่วนใหญ่โมโทนจะมีเป็นแค่สีดำล้วนนะครับถ้าใครต้องการสีดำเงินเนี่ยต้องส่งมาทำที่ร้านนะครับให้มันเป็นสีลายดำเงินอย่างนี้ให้เหมือนกันทั้งหมดนะฮะ ฟังเสียงท่อกันหน่อยไหม รถเด็ดๆอย่างนี้ เช็คราคานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะว่าคันนี้หมดไปเท่าไหร่ อันนี้เป็นท่อซาร์นะครับแต่ใส่ cat เดิมเปิดจุ๊บอุดเสียงออกนะฮะแต่ cat ของเดิมเขายังอยู่นะครับเพราะรถส่วนใหญ่จะอยู่ในหมู่บ้านนะฮะไม่ได้ เปิดไว้ให้แบบว่าดังหรือลั่นเกินไป ลมดูดแบบพึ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 บอย่างนี้เลยนะ ใครมีคำถามหรืออะไรแชทมาทาง WSW Custom Bike ได้นะครับหรือว่าทักมาในรายการ Moto Custom ได้นะครับส่วนรถราคาดีๆแพงๆอย่างนี้ ก็ของแต่งอะไรแน่นๆอย่างนี้นะครับก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็นานๆจะมีรถราคาสูงๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้ดูนะครับแล้วก็ดูชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะฮะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ